ทุกวันนี้ศึกไกลยังไม่ห่วง แต่หวั่นทรวงศึกใกล้ไล่ข่มเหง ถ้าคนไทยหันมาฆ่ากันเอง จะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่งส่วนแยกสามขอเป็นอีกหนึ่งแรง ร่วมประสานความรักของคนไทย จะคิดแตกต่างกันไม่เป็นไรหากใจเราคิดดี
จะทำแตกต่างกันไม่เป็นไรหากทำแต่สิ่งดี
รวมกันคิดดีทำดีเพื่อประเทศชาติและในหลวงของเรา
จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง รักเธอ รักเธอ ประเทศไทย
ประเทศชาติจะดำรงอยู่ได้ก็ด้วยคนไทยรู้รักสามัคคี พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว